สวัสดีชาว Topsibian ทำไมวัดหินที่มีอายุ หกพัน ปีถึงต้านทานแผ่นดินไหวได้ ในขณะที่ถนนคอนกรีตฟุตบาทไทยสไตล์แตกร้าวเป็นหลุมเป็นบ่อทุกครั้งที่ฝนตก หรือแม้ฝนจะไม่ได้ตกก็ตาม ในวิดีโอนี้เพื่อนๆจะได้เรียนรู้วิธีก่อสร้างโบราณที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อบรรพบุรุษของเรา อย่างเช่นโครงสร้างเหล่านี้ที่ใช้หินก้อนวางเรียงซ้อนกันโดยไม่ใช้ปูน แต่ก็ยังคงตั้งตระหง่านมาจนถึงทุกวันนี้ หรือจะลองพิจารณาวัดที่แกะสลักจากหินก้อนเดียวดูสิ มันจึ้งมาก เพราะถูกแกะสลักจากบนลงล่างและในตอนท้ายวิดีโอคุณจะได้เห็นโครงสร้างบนเนินเขาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ถูกพูดถึงในหมู่นักวิชาการ ซึ่งหากได้รับการยืนยันพวกเราอาจจะต้องปรับปรุงตำราประวัติศาสตร์ของเราใหม่หมด มา มาเริ่มกันเลย นันมาดอน เมืองโบราณลอยน้ำ เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่ากลางมหาสมุทรแปซิฟิกอันแสนกว้างใหญ่นั้น มีเมืองลอยน้ำที่ประกอบด้วยเกาะเทียมถึง เก้าสิบสอง เกาะ นันมาดอนตั้งอยู่นอกชายฝั่งเกาะพอนเป เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่คนยังรู้จักน้อยมาก และถูกประเมินค่าต่ำเกินไป สิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมแห่งนี้สร้างขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่กลับสามารถยืนหยัดผ่านมรสุมในมหาสมุทรอันรุนแรงมาได้นานหลายศตวรรษ เมืองที่เคยรุ่งเรืองแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและศาสนาของราชวงศ์ซาอูเดลเลอร์ที่ปกครองเกาะระหว่างศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรสิ่งที่เรารู้คือซากปรักหักพังแสดงให้เห็นว่าเมืองนี้สร้างขึ้นจากแผ่นหินสีดำขนาดใหญ่ บางก้อนมีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบ ตัน หนักพอๆกับช้าง ห้า ตัวมามัดรวมกันเลยล่ะ แถมยังถูกขนส่งมาจากในเกาะที่อยู่ลึกเข้าไปหลายสิบกิโลเมตรด้วย ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้การเคลื่อนย้ายหินยังต้องใช้เครนขนาดใหญ่ แต่วิศวกรและคนงานยุคนั้นสร้างเมืองเหล่านี้โดยไม่ต้องใช้เครื่องจักร หรือแม้แต่ล้อก็ยังไม่มี แล้วพวกเขาสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะตามตำนานท้องถิ่น พ่อมดฝาแฝดได้ใช้เวทมนต์เรียกมังกรบินมาช่วยยกหินขึ้น ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหม แต่ความสามารถอันน่าทึ่งนี้ทำให้พวกเขาได้รับความเคารพและกลายเป็นผู้ปกครองยุคแรกของราชวงศ์ซาอูเดลเลอร์ แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์พวกเขาเสนอทฤษฎีที่ต่างออกไป ว่าผู้สร้างอาจใช้ประโยชน์จากกระแสน้ำขึ้นน้ำลง และนำแพที่ทำจากต้นมะพร้าวขนส่งหินผ่านคลองเทียมที่ขุดไว้ในแนวปะการัง เอ๊ะ แล้วเมืองทั้งเมืองจะวางอยู่บนแนวปะการังและผิวน้ำได้ยังไงกันมันน่าทึ่งมากๆที่พวกเขาวางโครงสร้างอย่างถูกต้อง ทำให้แนวปะการังสามารถรับน้ำหนักมหาศาลได้ ช่างก่อสร้างในสมัยนั้นได้สร้างฐานที่แข็งแรงด้วยการเรียงหินขนาดใหญ่สร้างเป็นกำแพง แล้วเติมเต็มช่องว่างด้วยเศษปะการังและหินก้อนเล็กๆ จากนั้นเรียงหินที่ล็อกกันในรูปแบบไขว้สลับทำให้กำแพงแข็งแรงมาก น่าเสียดายที่พอเวลาผ่านไปราชวงศ์ซาอูเดลเลอร์เสื่อมสลาย แถมการเข้าถึงน้ำจืดยากขึ้น และพื้นที่เพาะปลูกก็น้อยลงเรื่อยๆ ในที่สุดเมืองนี้ก็ถูกปล่อยให้ร้างแต่ไม่ได้ทิ้งไว้เพียงปริศนาเท่านั้น ยังทิ้งบทเรียนเกี่ยวกับนวัตกรรมฝีมือมนุษย์และการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมไว้ด้วย วัดใต้ดินยุคก่อนประวัติศาสตร์ แค่วัดโบราณเก่าก็น่าขนลุกแล้ว แต่ลองจินตนาการดูว่าถ้ามันซ่อนอยู่ใต้ดินและถูกปิดผนึกไว้นานนับพันปีด้วยล่ะจะเป็นยังไง ไฮโปจีอุมแห่งซาฟลิเอนีคือสิ่งก่อสร้างที่มีอายุถึง หกพัน ปี ซ่อนอยู่ใต้ถนนบนเกาะมอลตา สถานที่อันน่าทึ่งที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เมื่อคนงานก่อสร้างกำลังทำงานของเขา ว่าแต่ทำไมต้องสร้างวัดใต้ดินด้วยล่ะ แม้จะฟังดูแปลกๆ แต่แนวคิดนี้กลับค่อนข้างสมเหตุสมผล เพราะวัดใต้ดินอาจสร้างขึ้นเพื่อป้องกันผู้รุกราน และหินปูนบนเกาะมอลตาก็ค่อนข้างนิ่ม ทำให้การขุดเจาะง่าย แต่ถึงแม้หินจะนิ่ม การแกะสลักหินขนาด ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร โดยใช้แค่เครื่องมือจากหินและกระดูกถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่ง แล้วคนสมัยนั้นเขาทำอะไรกันในวัดใต้ดินกันนะ หลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสุสานขนาดใหญ่ เพราะพบโครงกระดูกมนุษย์กว่า เจ็ดพัน ร่าง และผู้เชี่ยวชาญยังเชื่ออีกว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับพิธีกรรมฝังศพและการบูชาบรรพบุรุษด้วย แล้วเพื่อนๆเดาออกไหมว่าสุสานโบราณใต้ดินมีลักษณะยังไง เราจะพาเขาไปชมทางเดินที่ซับซ้อนซึ่งแบ่งออกเป็นสามชั้น เริ่มจากชั้นบนซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ดินเพียงหนึ่งเมตร มีห้องหลายห้องเชื่อมต่อกันเพื่อทำพิธีกรรมเกี่ยวกับศพ ถัดลงไปจะเป็นชั้นกลาง เป็นพื้นที่ใจกลางของวัดใช้สำหรับพิธีบูชา ซึ่งประกอบด้วยห้องที่น่าทึ่งสามห้อง ห้องแรกคือห้องหลัก เป็นห้องวงกลม ผนังเรียบ และบางส่วนยังมีภาพวาดสีแดงโบราณที่อยู่รอดมานับพันปี และในห้องนี้นักโบราณคดียังพบรูปปั้นนางนอนอันเลื่องชื่อ ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นเทพีแห่งการให้กำเนิดหรือสัญลักษณ์ของการหลับไหลชั่วนิรันดร์กันแน่ ถัดไปคือห้องออราเคิลที่แม้แต่เสียงกระซิบเบาๆก็ยังก้องไปทั่วทั้งวัดได้อย่างน่าทึ่ง อืม มันเป็นไปได้ยังไงนะ ต้องขอบคุณเพดานและผนังโค้งที่ออกแบบมาไม่เพียงเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเพื่อขยายเสียงและสร้างเสียงสะท้อนที่ยาวขึ้น การศึกษาพบว่าเสียงสวดมนต์ของผู้ชายสามารถขยายเสียงได้เป็นพิเศษ นี่แสดงว่าคนยุคหินรู้จักหลักการทำงานของเสียงดีกว่าที่เราคิดไว้มาก ลองนึกบรรยากาศระหว่างทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ดูสิ เสียงสวดมนต์ เสียงกลองดังก้องสะท้อนจากทุกด้าน คงสะเทือนถึงทุกจิตวิญญาณที่หลับไหลในนั้น ส่วนอีกห้องเรียกว่าห้องศักดิ์สิทธิ์ เป็นห้องที่สร้างขึ้นสำหรับบูชาเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะ มาถึงชั้นล่างสุดที่ลึกลงไปประมาณ สิบ เมตรจากผิวดิน เป็นสถานที่ฝังศพหมู่ ซึ่งต่างจากชั้นอื่นๆตรงที่ไม่มีสิ่งของใดๆหลงเหลืออยู่นอกจากซากกระดูกเท่านั้น แต่ทำไมสถานที่ทางจิตวิญญาณอันสำคัญขนาดนี้ถึงถูกลืมไป มีอะไรเกิดขึ้นจากผู้คนที่ไม่กลับมาที่นี่อีกหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เดอรินกูยู เมืองใต้ดินสุดแกร่งของตุรกี คุณเคยสงสัยไหมว่าอาจมีเมืองลับๆซุกซ่อนอยู่ใต้เท้าของคุณก็ได้นะ นี่คือเรื่องจริงของเดอรินกูยู ประเทศตุรกี เมืองใต้ดินที่มีความลึกถึง แปดสิบห้า เมตร และเคยมีผู้คนอาศัยอยู่มากถึง สองหมื่น คน แต่ทำไมกันนะ ผู้คนถึงเลือกมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใต้ดินที่ทั้งมืดและชื้นล่ะ จริงๆแล้วพวกเขาไม่มีทางเลือก เดอรินกูยูถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่หลบภัย มันปกป้องผู้คนนับหมื่นจากผู้รุกรานและสงครามอันโหดร้ายมาตลอดกว่า สองพัน ปี แม้จะผ่านมาหลายศตวรรษ เมืองโบราณแห่งนี้ก็ยังคงสภาพสมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้ ทนทานยืนหยัดอยู่ได้นานกว่าอาคารสมัยใหม่หลายๆหลังซะอีก และลองคิดดูนะว่าการก่อสร้างในยุคนั้นสามารถสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมาได้โดยไม่มีเครื่องสมัยใหม่อะไรเลย พวกเขาใช้เพียงเครื่องมือหินดั้งเดิม ความมุ่งมั่นและสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือเมืองที่มีถึง สิบแปด ชั้น ซึ่งออกแบบอย่างประณีตเพื่อให้ผู้อาศัยสามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้ดินได้อย่างสะดวกสบาย แล้วคนที่นี่จะหายใจได้ยังไงล่ะ แน่นอนว่าวิศวกรของพวกเขารู้ถึงปัญหานี้ เลยสร้างช่องระบายอากาศมากกว่า ห้าสิบ ช่องไปยังผิวดินเพื่อให้อากาศบริสุทธิ์เข้าถึงทุกชั้น แล้วน้ำล่ะ ปัญหานี้ถูกแก้ไขด้วยการขุดบ่อน้ำลึกกว่า ห้าสิบห้า เมตร เพื่อให้มีน้ำสะอาดเพียงพอสำหรับทุกคน และคำถามที่สำคัญที่สุด พวกเขาปกป้องตัวเองจากภัยคุกคามได้ยังไง คำตอบคือเมืองนี้ได้รับการปกป้องจากประตูหินวงกลมขนาดใหญ่ที่เปิดปิดได้จากด้านในเท่านั้น ทำให้เมื่อปิดประตูแล้วจะไม่มีผู้บุกรุกคนไหนสามารถเข้ามาได้อีก และแต่ละชั้นยังมีประตูของตัวเอง จึงสามารถถอยลึกลงไปชั้นล่างได้ในกรณีที่ถูกโจมตี เมืองเดอรินกูยูจึงเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของมนุษย์และทักษะทางวิศวกรรมอันชาญฉลาด และที่น่าประหลาดใจก็คือเดอรินกูยูเป็นเพียงหนึ่งในเมืองใต้ดินกว่า สองร้อย แห่งในภูมิภาคนี้ ลองนึกภาพถึงช่วงเวลาที่โลกสองใบอยู่คู่ขนานกับที่นี่ดูสิ โลกหนึ่งอยู่เหนือพื้นดิน และอีกโลกหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ดิน คงเป็นอะไรที่ว้าวมาก โครงสร้างมหึมาใต้ดินสุดลึกลับในประเทศจีน เป็นเวลาหลายศตวรรษที่ชาวบ้านในเมืองเจ้อเจียงประเทศจีนเรียกบ่อน้ำเหล่านี้ว่าบ่อลึกไร้ก้น พวกเขามักมาตกปลาและซักผ้าโดยที่ไม่รู้เลยว่าใต้บ่อน้ำนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชาวนาขี้สงสัยตัดสินใจสูบน้ำออกจากบ่อที่แสนลึกลับนี้ หลังจากสูบน้ำติดต่อกันนานถึง สิบเจ็ด วัน ความลับที่ซ่อนอยู่ก็ถูกเปิดเผย นั่นคือถ้ำหลงโยก ถ้ำขนาดมหึมาจำนวน ยี่สิบสี่ ถ้ำที่ถูกแกะสลักด้วยมือ มีพื้นที่มากกว่า สามหมื่น ตารางเมตร และมีเพดานสูงถึง สามสิบ เมตร ที่น่าทึ่งคือแม้อยู่ใต้น้ำนานหลายศตวรรษ ถ้ำโบราณเหล่านี้ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แต่พวกเขาสร้างถ้ำมหึมานี้ขึ้นใต้บ่อได้ยังไงนะ นักวิจัยพบเสาหิน ช่องระบายน้ำ และระบบระบายน้ำที่ซับซ้อน เป็นหลักฐานชัดเจนว่าถ้ำเหล่านี้เคยอยู่บนดินมาก่อน แต่การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำใต้ดินในพื้นที่ทำให้ถ้ำถูกน้ำท่วมและซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำไปในที่สุด ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ใดๆเกี่ยวกับถ้ำขนาดใหญ่นี้เลย หลักฐานเพียงอย่างเดียวคือเศษเครื่องปั้นดินเผาอายุกว่า สองพัน ปีที่ชี้ว่าถูกสร้างขึ้นในยุคราชวงศ์ฉินหรือฮั่น ซึ่งเป็นยุคที่จีนโบราณเจริญรุ่งเรืองทางเทคโนโลยีที่สุดยุคหนึ่ง และการแกะสลักถ้ำเหล่านี้คนงานต้องขนย้ายหินออกไปเกือบหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร แต่ที่น่าแปลกคือไม่พบร่องรอยของหินที่ถูกขุดออกไปเลยแม้แต่น้อย และยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างในบริเวณใกล้เคียงที่ทำจากหินเหล่านั้นด้วย ภายในถ้ำยังลึกลับขึ้นไปอีก เพราะไม่พบร่องรอยของเครื่องมือหรือเศษวัสดุก่อสร้างใดๆ มีเพียงผนังที่ถูกตกแต่งด้วยเส้นขนานอย่างสมบูรณ์แบบ รูปแกะสลักมังกรและนางฟ้าที่งดงามรวมถึงเสาหินขนาดใหญ่ แล้วถ้ำแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อทำอะไรนะ แม้จะมีการวิจัยอย่างละเอียด แต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีใดที่ยืนยันได้แน่ชัด บางคนเชื่อว่าอาจเป็นเหมืองหินทราย แต่ถ้าเป็นเหมืองจริง ผนังก็น่าจะดูขรุขระและไม่สมบูรณ์แบบอย่างนี้ แต่ก็มีบางคนเสนอว่าหรือนี่อาจจะเป็นบังเกอร์ลับของทหาร แต่ถ้ามันเป็นบังเกอร์จริง ทำไมถึงต้องตกแต่งอย่างสวยงามขนาดนี้ในช่วงสงครามล่ะ อีกทฤษฎีหนึ่งคิดว่าที่นี่เป็นสถานที่สำหรับฝึกสมาธิของนักบวชลัทธิเต๋า หรืออาจเป็นสุสานของจักรพรรดิ แต่ก็ไม่พบศพหรือโบราณวัตถุที่ใช้ฝังศพใดๆ ทฤษฎีสุสานจึงไม่น่าเป็นไปได้ ขณะที่ทำเลที่ห่างไกลและเงียบสงบอาจสนับสนุนทฤษฎีที่เป็นสถานที่ฝึกสมาธิของลัทธิเต๋ามากกว่า แล้วคุณล่ะคิดยังไง ทฤษฎีไหนสมเหตุสมผลที่สุด หรือความจริงแล้วถ้ำหลงโยอาจมีจุดประสงค์ที่แตกต่างจากที่เราคิดไว้โดยสิ้นเชิงก็เป็นได้ วิหารไกรลาส สิ่งมหัศจรรย์ที่สร้างจากบนลงล่างของอินเดีย มีใครพอจะเดาได้ไหมว่าวิหารขนาดใหญ่นี้ถูกสร้างขึ้นได้ยังไง ตามปกติแล้วสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่มักสร้างจากฐานล่างขึ้นไปด้านบน แต่ไม่ใช่กับวิหารไกรลาส เพราะวิหารถูกแกะสลักจากหินก้อนเดียวขนาดมหึมา โดยเริ่มจากบนลงล่าง ว้าว ทำได้ไงเนี่ย อืม แต่ทำไมพวกเขาถึงเลือกวิธีที่แปลกประหลาดขนาดนี้ล่ะ ลองคิดดูสิ คนงานต้องจินตนาการถึงวิหารทั้งหมดให้อยู่ภายในหินก้อนใหญ่เพียงก้อนเดียว และก่อนที่จะลงมือแกะสลักแม้แต่ครั้งเดียว ทุกๆรายละเอียดต้องถูกวางแผนไว้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะถ้าผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ ก็นะ การแกะสลักหินไม่มีปุ่ม คอนโทรล แซด ให้กดย้อนกลับไปได้สักหน่อย วิธีเดียวที่เป็นไปได้ก็คือการใช้ช่างฝีมือที่เก่งที่สุดในอินเดีย ค่อยๆแกะสลักวัดด้วยค้อนและสิ่วธรรมดาจากยอดลงสู่ฐานล่าง ฟังดูแปลกๆนะว่าไหม แต่จริงๆแล้วมันสมเหตุสมผลทางวิศวกรรมอย่างน่าประหลาด เพราะการแกะสลักหินจากบนลงล่างทำให้คนงานยืนบนหินที่แข็งแรงมั่นคงขณะทำงาน ไม่ต้องใช้โครงไม้ไผ่ช่วยรับน้ำหนัก วิธีนี้ปลอดภัยและยังแก้ปัญหาเศษหินได้อย่างชาญฉลาด เพราะมันจะตกลงไปด้านล่างโดยธรรมชาติ เราลองมาดูกันว่าวิหารแห่งนี้ใช้เวลาสร้างนานแค่ไหนถึงจะเสร็จ เดากันไม่ถูกแน่ เพราะมันใช้เวลา สิบแปด ปี แต่ทำไมต้องทุ่มเทมากขนาดนี้ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดผลงานวิศวกรรมอันน่าทึ่งแบบนี้ ตามตำนานเล่าว่าพระราชินีโลกมหาเทวีได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะสร้างวัดนี้ขึ้นเพื่อแสดงความรู้สึกขอบคุณ หลังจากที่พระสวามีของพระองค์ ซึ่งก็คือกษัตริย์กฤษณะที่หนึ่งทรงหายจากพระอาการประชวรหนัก ในขณะที่ตามประเพณีฮินดูวิหารไกรลาสเป็นสัญลักษณ์แทนภูเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะเทพเจ้าสูงสุดของพวกเขา วิหารแห่งนี้จึงเป็นความมหัศจรรย์ที่สะท้อนถึงความศรัทธา วิศวกรรมและศิลปะที่งดงามอย่างแท้จริง หินยักษ์แห่งบาอัลเบก หินของเทพเจ้า ช่างก่อสร้างสมัยโบราณสามารถยกหินที่มีน้ำหนักถึง แปดร้อย ตัน ซึ่งเทียบเท่ากับช้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาคลี่คลายหนึ่งในปริศนาอันยิ่งใหญ่ทางโบราณคดีด้วยกัน ยินดีต้อนรับสู่บาอันเบก ประเทศเลบานอน บ้านของหินตัดขนาดยักษ์ที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมา ที่นี่คือที่ตั้งของวิหารเฮลิโอโพลิส ซึ่งหมายความว่าเมืองแห่งดวงอาทิตย์ สิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในยุคโรมันเมื่อ สองพัน ปีก่อน ทางตะวันตกของวิหารมีกำแพงที่สร้างจากหินปูนขนาดมหึมา สาม ก้อน ที่เรียกกันว่าหินไตรลิทอน โดยแต่ละก้อนมีขนาดยาวถึง สิบเก้า เมตร และหนักประมาณ แปดร้อย ตัน แต่เดี๋ยวกลับมาที่คำถามแรกกันก่อน คือคนโบราณยกหินขนาดใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ขึ้นมาได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์คำนวณแล้วว่าแม้แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบันยังต้องใช้เครนขนาดใหญ่หลายตัวในการเคลื่อนย้าย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งจะมีในศตวรรษที่ผ่านมา เรื่องนี้จึงยังเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ ลองสังเกตความเรียบเนียนของผิวหิน ลักษณะที่แม่นยำขนาดนี้ในปัจจุบันต้องใช้เลเซอร์ในการตัดหิน แล้วคนโบราณเมื่อหลายพันปีก่อนทำได้ยังไงเนี่ย ที่สำคัญหินเหล่านี้ไม่ได้วางไว้แค่เพียงเพื่อแสดงถึงวิศวกรรมอันเป็นปริศนา แต่มีความสำคัญในการยึดโครงสร้างให้มั่นคง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยอย่างเลบานอน แล้วหินมหึมาเหล่านี้มาจากที่ไหนกันนะ ห่างออกไปเพียง เก้าร้อย เมตร มีเหมืองหินที่พบหินใหญ่กว่านั้นหลงเหลืออยู่ ตัวอย่างเช่น หินแห่งสตรีมีครรภ์ ซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่หนัก หนึ่งพัน ตัน ซึ่งโผล่ออกมาให้เห็นบางส่วนเป็นเวลาหลายพันปี ตามตำนานเล่าว่าผู้หญิงที่แตะหินก้อนนี้จะสามารถตั้งครรภ์ได้อย่างง่ายดาย และยังมีหินที่ถูกลืม ซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ดินและเพิ่งถูกค้นพบในปี สองพันสิบสี่ น้ำหนักถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตัน เป็นหนึ่งในหินที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยถูกขุดออกมาในโลก แต่ทำไมหินขนาดใหญ่ที่ถูกประดิษฐ์อย่างประณีตเหล่านี้ ถึงไม่เคยถูกนำไปใช้งาน หรือว่ามันจะหนักเกินกว่าจะเคลื่อนย้ายได้ จนถึงทุกวันนี้คำถามเหล่านี้ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ช่างสมัยโบราณเป็นผู้สร้างและขนย้ายหินเหล่านี้จริงๆนะหรือ บางคนเชื่อว่าอาจเป็นผลงานทางวิศวกรรมโรมันที่ล้ำสมัย บวกกับแรงงานของคนเลบานอนในยุคนั้น ขณะที่บางคนกลับเสนอแนวคิดสุดแปลกว่าอาจเกี่ยวข้องกับยักษ์หรือแม้แต่มนุษย์ต่างดาวก็ได้ อนุสาวรีย์โยนากุนิ ปริศนาใต้ท้องทะเลของญี่ปุ่น โครงสร้างลึกลับนี้เป็นฝีมือของมนุษย์ หรือเป็นเพียงความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติออกแบบกันแน่ คำถามนี้แบ่งโลกออกเป็นสองฝ่าย และถกเถียงกันมานานหลายทศวรรษ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่อนักดำน้ำชื่อคิฮาชิโร่ อาราทาเกะ กำลังสำรวจใกล้เกาะโยนากุนิ ได้บังเอิญค้นพบสิ่งที่ต่อมารู้จักกันในนามอนุสาวรีย์โยนากุนิ คุณเคยรู้สึกขนลุกกันบ้างไหม มันเป็นความรู้สึกที่เกินจะรับไหว คิฮาชิโร่เล่าถึงตอนที่เขาเห็นโครงสร้างหินขนาดใหญ่ครั้งแรกยาวกว่า สองร้อย เมตรที่ก้นทะเล เขาเชื่อว่าตัวเองได้ค้นพบสมบัติลับเข้าซะแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ทีมนักวิทยาศาสตร์ก็เดินทางมาที่นี่ หลังจากศึกษาวิจัยอย่างละเอียดก็ได้เกิดสองทฤษฎีขึ้นมา กลุ่มแรกมีนักวิจัยหลายคนรวมทั้งดอกเตอร์มาซากิคิมุระ นักธรณีวิทยาทางทะเลชื่อดัง และชาวบ้านในพื้นที่เชื่ออย่างหนักแน่นว่าสิ่งนี้ถูกสร้างโดยมนุษย์ โดยพวกเขาชี้ให้เห็นว่า ข้อแรกมุมของหินที่ตรงเป๊ะคือทำมุม เก้าสิบ องศา ซึ่งแทบจะไม่มีทางเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ข้อสอง รูปทรงที่สมมาตรและผิวหินที่เรียบเนียน ซึ่งอาจมีร่องรอยของเครื่องมือด้วย และสุดท้ายขั้นบันไดที่ดูเหมือนถูกแกะสลักด้วยความสูงเท่ากันที่ สามสิบห้า เซนติเมตร ถ้าอนุสาวรีย์นี้ถูกสร้างโดยมนุษย์จริง มันจะมีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งหมื่น ปี ในสมัยที่บริเวณนี้ยังอยู่เหนือระดับน้ำทะเล นั่นหมายความว่าอาจเคยมีอารยธรรมโบราณที่เจริญรุ่งเรืองในเอเชียตะวันออก ซึ่งเก่าแก่กว่ายุคอารยธรรมอียิปต์หลายพันปี แต่ในขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มกลับเสนอหลักฐานที่น่าเชื่อถือพอๆกันว่ามันเกิดจากธรรมชาติ โบราณสถานแห่งนี้ประกอบด้วยชั้นหินทรายที่แตกออกมาตามแนวเส้นตรงตามธรรมชาติ และผ่านการกัดเซาะโดยกระแสน้ำในมหาสมุทรต่อเนื่องนานหลายพันปี ซึ่งแม้จะมีการสำรวจอย่างละเอียดก็ไม่พบหลักฐานที่แน่ชัดว่าเป็นฝีมือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ เครื่องปั้นดินเผา จารึก หรือวัตถุทางวัฒนธรรมใดๆ ที่สำคัญมีปรากฏการณ์แบบนี้ที่อื่นในโลกด้วย เช่น ถนนบิมินีในบาฮามาส หรือจะเป็นทางเดินยักษ์ในไอร์แลนด์ และยังมีก้านดาเดียหน้าผาหินริมทะเลในเวียดนามด้วย ปัจจุบันอนุสาวรีย์โยนากุนิยังคงท้าทายความเข้าใจของเราในด้านโบราณคดีและธรณีวิทยา อย่างที่คิฮาชิโร่เคยกล่าวไว้ อนุสาวรีย์โยนากุนิตอนนี้ไม่ใช่แค่สมบัติของเกาะ แต่กลายเป็นสมบัติสำคัญของญี่ปุ่นที่ดึงดูดนักวิจัย นักดำน้ำ และผู้สนใจจากทั่วโลกให้เดินทางมาสำรวจที่นี่เป็นหลายพันคนทุกปี ซักไซวาแมน ป้อมปราการแห่งกำแพงหิน เพื่อนๆต้องนึกภาพไม่ออกแน่ว่าการขนย้ายหินจำนวนมากขึ้นเขาโดยไม่มีเครื่องจักรที่ทันสมัยมันจะลำบากขนาดไหน ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอันยอดเยี่ยมของวิศวกรรมชาวอินคา ซึ่งสะท้อนความฉลาดของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เคยรุ่งเรืองในอเมริกาใต้ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า ถึงศตวรรษที่ สิบหก หินที่ใหญ่ที่สุดที่นี่หนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัน หรือหนักกว่าช้าง ยี่สิบห้า ตัวมัดรวมกัน และโครงสร้างทั้งหมดมีความยาวมากกว่า ห้าร้อย เมตร แล้วในอารยธรรมที่ยังไม่มีล้อจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ยังไงกันนะ นักบันทึกชาวสเปนยุคแรกๆบางคนไม่เชื่อว่าชาวอินคาจะสร้างสิ่งที่น่าทึ่งแบบนี้ได้ และคิดว่าเป็นผลงานของปีศาจหรือยักษ์ แต่ความจริงก็คือนี่เป็นผลจากความฉลาดของชาวอินคา บวกกับการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบของแรงงาน และการใช้เทคโนโลยีง่ายๆอย่างชาญฉลาด ขั้นแรกเพื่อให้เคลื่อนย้ายสะดวกขึ้น หินถูกขุดขึ้นมาจากเหมืองหินจากพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรจากนั้นพวกเขานำหินวางบนท่อนไม้ที่ทาน้ำมันเพื่อลดแรงเสียดทาน และใช้เชือกหนาๆผูกไว้ แล้วใช้แรงงานคนจำนวนมากช่วยกันดึงเชือกอย่างพร้อมเพรียงกัน แล้วค่อยๆเคลื่อนย้ายหินยักษ์เหล่านี้ข้ามภูมิประเทศอันท้าทาย สุดท้ายช่างฝีมือระดับปรมาจารย์จะใช้คานไม้และหิน เพื่อจัดตำแหน่งหินแต่ละก้อนอย่างแม่นยำ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการก่อสร้าง ช่างฝีมือเหล่านี้ต้องแน่ใจว่าหินแต่ละก้อนประกอบกันโดยไม่มีปูนหรือวัสดุประสานใดๆ แต่มันต้องแนบสนิทขนาดที่แม้แต่บัตรเครดิตยังไม่สามารถเสียบผ่านได้ เทคนิคนี้ไม่ใช่แค่การนำหินมาวางไว้ข้างกันเฉยๆ แต่ชาวอินคาใช้เทคนิคการก่อด้วยการสร้างหินหลายเหลี่ยมขั้นสูง โดยแต่ละก้อนต้องมีมากกว่าสี่ด้าน และถูกขัดแต่งแบบละเอียดเพื่อให้เข้ากันอย่างสมบูรณ์ วิธีนี้ทำให้โครงสร้างมีความมั่นคงสูงมาก ช่วยให้รอดพ้นจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาหลายศตวรรษ แล้วโครงสร้างขนาดใหญ่นี้สร้างมาเพื่ออะไรกันแน่นะ นักประวัติศาสตร์ยังคงถกเถียงเรื่องจุดประสงค์ของมัน หลายคนเชื่อว่ามันเป็นป้อมปราการที่ใช้ในการปกป้องเมือง ด้วยกำแพงที่สูงและตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบในการมองลงมายังกุสโก ขณะที่บางคนคิดว่ามันอาจเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม เนื่องจากกำแพงหินมีลักษณะคดเคี้ยวคล้ายฟันของเสือพูมา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมอินคา และความลึกลับของซักไซวาแมนไม่ได้อยู่ที่วิธีการก่อสร้างเพียงอย่างเดียว แต่มันสอนเราถึงความสามารถอันน่าทึ่งของบรรพบุรุษ ที่สามารถทำสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ด้วยวิสัยทัศน์ การทำงานร่วมกันและความมุ่งมั่น เมืองหิน เทคโนโลยีแห่งความยั่งยืนของแอฟริกา เพื่อนๆจะเชื่อไหมถ้าบอกว่าเมืองนี้ทั้งเมืองสร้างขึ้นด้วยการเรียงหินก้อนเล็กๆซ้อนกัน โดยไม่ใช้ปูนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่กลับยืนหยัดมาได้ถึง เก้าร้อย ปี เออ มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย และบอกเลยว่าเคล็ดลับอยู่ที่เทคนิคอันชาญฉลาดของชาวโชนา ผู้สร้างเมืองเกรทซิมบับเว เมืองโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ในแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจทางการเมืองและความมั่งคั่ง และหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดของเกรทซิมบับเวคือ Great Enclosure เพราะเชื่อกันว่าเคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์ แล้วอะไรกันนะที่ทำให้เทคนิคการสร้างแบบนี้มีประสิทธิภาพระดับตัวท็อป และเราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างในยุคปัจจุบันที่มีการก่อสร้างอันซับซ้อน ความจริงก็คือชาวโชนาใช้เทคนิคที่เรียกว่าการก่อหินแห้ง โดยขั้นแรกนำหินขนาดใหญ่มาสร้างฐานที่มั่นคง แล้วจึงนำหินขนาดเล็กกว่ามาจัดเรียงอย่างระมัดระวังไว้ด้านบนเพื่อกระจายน้ำหนักอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือความลับสำคัญ เพราะการไม่ใช้ปูนทำให้น้ำฝนสามารถไหลผ่านช่องว่างระหว่างหินได้ จึงช่วยลดการกัดเซาะและป้องกันความเสียหายจากการอุ้มน้ำในระยะยาว ต่างจากปราสาทหลายแห่งที่จำเป็นต้องใช้ปูนราคาแพงและช่างก่ออิฐฝีมือดี ส่วนการออกแบบของเกรทซิมบับเวกลับช่วยให้สามารถซ่อมแซมและขยายอาคารได้ง่าย โดยคนในชุมชนเองด้วยวัสดุที่หาได้จากท้องถิ่น โดยในช่วงรุ่งเรืองเมืองเกรทซิมบับเวเคยเป็นบ้านของประชากรกว่า สองหมื่น คน และเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ โดยมีการแลกเปลี่ยนทองคำ งาช้าง และงานโลหะ แม้กระทั่งสินค้าจากจีนและอินเดียที่อยู่ห่างไกลออกไป อย่างไรก็ตามการลดลงของทรัพยากรและการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้าทำให้เมืองนี้เสื่อมถอยลงและประชาชนย้ายออกไปในที่สุด อืม ถึงแม้เมืองจะร้าง แต่ภูมิปัญญาของเกรทซิมบับเวยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้วิศวกรและสถาปนิกในปัจจุบัน และพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบางครั้งวิธีการที่เรียบง่ายที่สุดกลับกลายเป็นวิธีการที่ยั่งยืนที่สุดเช่นกัน พีระมิดยุคน้ำแข็ง สิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ถ้าเราบอกเพื่อนๆว่าเนินเขาแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหลักฐานว่าบรรพบุรุษของเรามีความก้าวหน้ากว่าที่เราเคยคิดไว้มาก เพื่อนๆจะเชื่อไหม ที่ชวาตะวันตกประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยนะ มีสถานที่โบราณชื่อกูนุงปาดัง ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว เอาจริงๆ ถ้ามองเผินๆ จะเหมือนแค่ระเบียงหินโบราณวางเรียงราย คล้ายๆวัดที่พบได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวท้องถิ่นรู้จักสถานที่นี้มานานหลายศตวรรษ และถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จนถึงขณะนี้พบระเบียงหินที่มองเห็นได้ ห้า ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นเชื่อว่าชาวซุนดาใช้ในพิธีกรรมที่แตกต่างไป ลองจินตนาการตามกันดูนะว่า คุณกำลังมองดูบ้านเล็กๆ แต่อยู่ๆกลับค้นพบว่านี่คือชั้นบนสุดของตึกระฟ้าขนาดใหญ่ตั้งหาก แถมส่วนใหญ่ของตึกยังถูกฝังอยู่ใต้ดินด้วย และนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าได้ค้นพบที่กุนุงปาดัง ในปี สองพันสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์ชาวอินโดนีเซียตัดสินใจขุดค้นลึกลงไปใต้ดิน พวกเขาใช้เรดาร์สำรวจพื้นดินและสแกนด้วยกล้องตรวจจับแผ่นดินไหวเพื่อตรวจสอบเนินเขาทั้งหมดอย่างละเอียด แล้วพวกเขาค้นพบอะไรบ้างนะ คำตอบคือชั้นหินที่เรียงซ้อนกันหลายชั้นใต้ดิน นักวิจัยบางคนตีความว่านี่คือหลักฐานว่ากุนุงปาดังถูกสร้างโดยมนุษย์ เมื่อพวกเขาทำการวิเคราะห์อายุโดยวิธีคาร์บอนกัมมันตรังสี ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก เพราะหินบางชั้นอาจมีอายุถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ปี ถ้าข้อมูลนี้ได้รับการยืนยัน ก็หมายความว่าบรรพบุรุษของเรามีความสามารถมากกว่าที่เราเคยคาดไว้มาก ข้อมูลนี้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดในวงการโบราณคดี ผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มเห็นว่าวิธีการกำหนดอายุต้องได้รับการยืนยันเพิ่มเติม และชั้นหินใต้ดินอาจเกิดจากธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์เห็นตรงกันในหลายประเด็นว่าระเบียงที่อยู่ด้านบนถูกสร้างโดยมนุษย์เมื่อราว สองพันห้าร้อย ปีก่อน และมีโครงสร้างหินแปลกๆที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน ซึ่งได้รับการยืนยันจากสแกนเรดาร์หลายครั้ง แต่การจะบอกว่าเป็นสิ่งก่อสร้างโดยมนุษย์ทั้งหมดหรือเกิดจากธรรมชาตินั้นยังคงต้องศึกษาวิจัยกันต่อไป หากข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราที่มีต่อประวัติศาสตร์มนุษย์โดยสิ้นเชิง ตำราเรียนประวัติศาสตร์ทุกเล่มต้องถูกเขียนใหม่ พิพิธภัณฑ์ทุกแห่งที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าของมนุษย์ต้องได้รับการปรับปรุง และที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจต่อความสามารถของบรรพบุรุษของเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ขอบคุณที่รับชมนะคะ หลังจากดูวิดีโอนี้จบแล้ว คุณอยากย้อนเวลากลับไปในอดีตเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงกันบ้างไหม แต่การเดินทางย้อนเวลาเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่า มาดูวิดีโอนี้ต่อกันเลย